5 จุดเด่นขาตั้งกล้อง Fotopro X-go HR Pro มีอะไรบ้างนะครับ จากประสบการณ์ผู้ใช้งานจริงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่าทางเพจหรือว่า YouTube ช่อง Boy Photo Trick นะครับ มีบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์หรือมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะฮะทางผมเองและก็ทีมงานนะครับ จะไปบริการติดตั้งอุปกรณ์เซตไลฟ์ถึงบ้านลูกค้า รวมถึงสอนในเรื่องของการถ่ายรูปนะฮะและก็การถ่ายงานวิดีโอด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจบริการเซตไลฟ์นะฮะแบบนี้หรือบริการต่างๆนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาในช่องของ Boy Photo Trick ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาทำความรู้จักกับขาตั้งกล้องของ Fotopro กันก่อนละกันนะครับ ตัวผมเองนะฮะเคยใช้ Fotopro มาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะก็จะมีหลากหลายซีรีส์นะครับ เริ่มตั้งแต่ซีรีส์ S นะครับ ซึ่งตอนนั้นต้องบอกว่าเป็นขาตั้งกล้องสำหรับเริ่มต้นนะฮะมีเป็นสีๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดง สีเขียวนะฮะแล้วก็สีฟ้า ตอนนั้นเขาก็จะออกแบบดีไซน์สำหรับแอปต่างๆ อย่างเช่นสีเขียวเนี่ยเขาก็จะออกแบบมาเพื่อใช้งาน Line นะครับ หรือว่าสีฟ้าเขาจะใช้งานกับ Facebook หรือว่าสีแดงเนี่ยก็จะใช้กับ YouTube นั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นขาตั้งกล้องรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆนะฮะ และหลังจากนั้นเนี่ย Fotopro ก็ได้ ออกรุ่นใหม่มานะฮะ ก็จะเป็นซีรีส์ X-Go นะครับ Air Cross นะครับ หลายๆ รุ่นที่ออกมานะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ใช้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ จนมาถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าซีรีส์ X-Go เนี่ยวิวัฒนาการเป็น HR Pro นะฮะสำหรับขาตั้งกล้องรุ่นนี้เลยนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าผมเองเนี่ยได้ใช้เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ต้องบอกว่าใช้งานจริงด้วยนะครับ ก็โดยส่วนตัวนะฮะก็ชอบ Fotopro อยู่แล้วนะฮะ และก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะว่าขาตั้งกล้องรุ่นนี้เนี่ยใช้แล้วมันดียังไงบ้าง การใช้งานครบแค่ไหนสำหรับคนที่เป็นทั้งมืออาชีพ หรือเป็นทั้ง beginner เริ่มต้นใช้งานนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าใช้ได้ทุกแบบเลยนะฮะ ไม่ว่าคุณจะเอาไปใช้งานถ่ายรูป งานวิดีโอ งาน live streaming มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับ ต้องบอก จุดเด่นแรกนะครับของขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะฮะ Fotopro X-go HR PRO นะฮะนั่นก็คือ เป็นได้ทั้งขาตั้งกล้องแบบ tripod นะครับและก็ขาตั้งกล้องแบบ monopod นะฮะและที่สำคัญเลยถอดเปลี่ยนได้เร็วมากๆนะฮะต้องบอกว่าขาตั้งกล้องปกติแล้วจะมี 3 ขา แบบนี้นะครับ3ขาเขาเรียกว่า tripod นะฮะ tri ก็คือ 3 นั่นเองนะฮะขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะฮะดีไซน์ออกมานะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยใช้งาน 1 ขาหรือว่า monopod นั่นเองนะฮะโดยสังเกตง่ายๆนะครับขาตั้งกล้องมันจะมีอยู่ลักษณะเป็นรูป เหมือนลักษณะกุญแจล็อกแบบนี้เราสามารถถอด นี่ครับหมุน ขาตั้งกล้องแบบนี้นะฮะออกมาเป็นการใช้งานแบบ monopod นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าทำไมต้องถอดมาเป็น 1 ขาแบบนี้นะฮะการใช้งาน 1 ขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกในการย้ายหรือว่า movement ไปไหนก็ตามนะฮะอย่างเช่นงานรับปริญญาคนเยอะมากๆนะครับงานแต่งงานนะครับงานบวชงานอะไรต่างๆเนี่ยหลายๆท่านนะฮะสังเกตไหมฮะว่าช่างภาพเนี่ยจะมีขาตั้งกล้องอันเดียวนะฮะปักไว้เพื่อให้ขาตั้งกล้องเนี่ยให้กล้องเหมือนนิ่งนะฮะจะทำให้ภาพไม่เบลอนั่นเองนะฮะเพราะว่าการถอดแบบขาเดียวแบบ monopod แบบนี้ใช้งานได้สะดวกนะฮะส่วนการใช้งาน 3 ขานะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นการใช้งานปกติทั่วไปนะครับซึ่งช่วยผมได้เยอะมากๆนะเพราะว่าเวลาที่ผมอัดคลิปแบบนี้นะฮะผมก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องเป็นตัวช่วยนะฮะแล้วก็ผมก็บันทึกคนเดียวได้นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันง่ายมากๆนี่คือข้อดีจุดแรกหรือว่าจุดเด่นจุดแรกนั่นก็คือเป็นได้ทั้ง tripod และก็ monopod นั่นเองนะครับผม จุดเด่นข้อที่2นะฮะนั่นก็คือระบบ Quick Lock นะฮะแบบ4 Section นะครับและที่สำคัญพับเก็บได้รวดเร็วนะฮะเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะฮะเนื่องจากข้อเมื่อกี้นะฮะที่เราบอกไปว่าขาตั้งกล้อง Fotopro เนี่ยมีทั้งหมด3 ขาและก็ถอดเป็นขาเดียวได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยเราสามารถที่จะหมุนแบบนี้ครับเห็นไหมครับ ปึ๊บนี่ Quick Lock ปึ๊บแบบนี้นะฮะเวลาเก็บปึ๊บปึ๊บนี่ฮะคือเป็น Quick Lock Quick Lock คือหมุนออกแรงครึ่งข้อมือแบบนี้ นี่ฮะ ออกแรงครึ่งข้อมือแบบนี้เวลาพับเก็บ นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะฮะสำหรับการใช้งานเวลาพับ เนี่ยกางแบบนี้แล้วก็พับเก็บ นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะลองมากางดูนะฮะว่าจะใช้เวลานานไหมนะครับสำหรับการกางขาของ Fotopro นะฮะกางแบบกางสุดเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะใช้เวลานานไหมอ่ะเริ่มครับปึ๊บ นี่ครับแล้วก็ล็อกเนี่ยล็อกแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ล็อกตึ๊กตึ๊ก ตึ๊กนะครับ จับเวลานะครับ นี้นะครับก็กางไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ ตั้งได้นะครับ เนี่ยไม่โกงนะฮะตั้งได้แล้วก็กดลงแบบนี้ Fotopro X-go HR Pro นะฮะมีขา แบบ Quick Lock นะฮะ Quick Lock คือหมุนแบบนี้นะฮะ Quick แล้วก็ล็อกนะฮะ2ขาเนี่ยมี4ท่อนนะฮะและที่สำคัญพับเก็บได้รวดเร็วมากๆนะฮะซึ่งถือว่าเป็นข้อดีสำหรับขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะฮะและที่สำคัญแข็งแรงมากด้วยนะครับ จุดเด่นข้อที่3นะฮะนั่นก็คือสามารถปรับ เป็นแนวตั้งและแนวนอนได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าขาตั้งกล้อง Fotopro X-go HR Pro รุ่นนี้นะฮะหัวของเขาเนี่ยจะเป็นหัว ball head นะฮะหัว ball head หมายความว่าสามารถปรับนะครับได้อิสระเลยนะครับเห็นไหมฮะแล้วก็ต้องบอกว่าหัวของเขาเนี่ย นุ่มมากๆนะฮะแล้วก็ลื่นมากเห็นไหมฮะ ถ้าได้ลองจับเองเนี่ยจะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ smooth นะฮะ smooth แล้วก็ปรับได้ทั้งแนวตั้ง แนวนอนนะฮะ vertical แล้วก็ horizontal แบบนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าสำหรับคนที่อยากจะได้ขาตั้งกล้องที่เอาไว้ปรับแนวตั้งนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ถ่ายวิดีโอแนวตั้งถ่ายรูปภาพแนวตั้งนะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้หรือเอาไปใช้งานไลฟ์สดนะครับก็ใช้เป็นแนวนี้นะฮะส่วนใหญ่จะใช้เป็นแนวนี้นะครับหรือใช้งานโดยทั่วไปนะครับปรับเป็นแนวนอนแบบนี้ก็คือใช้ได้ปกติเหมือนกันนะครับแล้วก็ล็อกแบบนี้ง่ายๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงนะฮะต้องบอกว่ามีความแข็งแรงของขาตั้งกล้องมากๆนะฮะแล้วก็เวลาที่เราปรับแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างนิ่งมากๆนะครับเนี่ยปรับให้อีกทีนะฮะก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้แล้วก็ล็อกครับ แล้วก็ปรับแนวนอนแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกครับแบบนี้ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหัวบอลที่ ใช้งานได้ดีแล้วก็ smooth นะฮะเวลาที่เราปรับนะฮะจริงๆต้องบอกว่าปรับได้อีกหลากหลายเลยนะฮะปรับ pan ปรับซ้ายปรับขวาแบบนี้ก็เหมาะมากๆนะฮะสำหรับคนที่เอาไปถ่ายวิดีโอแนวตั้งไลฟ์สดแบบนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับสามารถปรับทั้งแนวตั้งแนวนอนได้ง่ายและก็สะดวกมากๆนะครับ จุดเด่นข้อที่4นะฮะนั่นก็คือ Quick Horizontal นะฮะแล้วก็สามารถปรับหมุนได้ 360 องศา พูดแล้วอาจจะงงๆนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะก็อย่างแรกเลยนะครับให้ยกนะฮะปลดล็อกข้างหลังตรงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ยกขาตั้งกล้องแบบนี้ นะฮะแล้วก็ ผลักตัวนี้ออกมาครับนี่ แล้วก็หมุนแบบนี้ สามารถหมุนเนี่ยฮะได้ 360 องศาแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เวลาที่เราจะถ่ายสินค้าไม่ว่าจะเป็นมุมนี้นะฮะเขาเรียกว่า horizontal แบบ 360 องศานะฮะ สามารถปรับได้เร็วด้วยนะฮะ แล้วก็หรือพูดง่ายๆว่าถ่าย top view นั่นเองนะฮะ เป็นมุมที่สูงแล้วก็กดลงมา แล้วก็เอาสินค้าวางไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะฮะที่ผมชอบมากๆ เพราะว่า จุดเด่นข้อที่ 5 นะครับ นั่นก็คือระบบ Arca Swiss นะครับ Arca Swiss เนี่ยจะเป็น plate แบบหนึ่งนะฮะที่สามารถเอามาใช้กับอุปกรณ์ขาตั้งกล้อง ไม้กันสั่น หรืออุปกรณ์อื่นๆนะฮะที่มีระบบ Arca Swiss นะฮะสามารถที่จะถอดเปลี่ยน นะฮะ อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งไปยังอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งได้เลยนะครับแบบนี้ นะฮะเขาเรียกว่า Arca Swiss นะฮะก็ต้องบอกว่าอยู่ที่ plate ของรุ่นนี้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าขาตั้งกล้อง Fotopro X-go HR Pro นะฮะรองรับนะครับสำหรับการใช้งานแบบนี้สำหรับเลนส์ที่เป็น Super Tele นะฮะก็จะมีระบบ Arca Swiss เหมือนกันนะครับ สามารถที่จะถอดจากขาตั้งกล้องตัวนี้ move ไปขาตั้งกล้องอีกตัวหนึ่งได้ หรือจะถอดจากขาตั้งกล้องตัวนี้นะฮะมาเปลี่ยนเป็นไม้กันสั่นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างต้องบอกว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับกับระบบ Arca Swiss ของ Fotopro X-go HR Pro นะครับผม ก็ต้องบอกว่าขาตั้งกล้อง Fotopro นะครับ X-go HR Pro นะครับเป็นขาตั้งกล้องที่ผมใช้งานจริงนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายวิดีโอ การถ่ายภาพนะครับ แล้วก็งาน live streaming นะฮะเหมาะมากๆนะฮะสำหรับผมนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากได้ขาตั้งกล้องสักหนึ่งตัวนะฮะที่ใช้ฟังก์ชันได้ครบแบบนี้ก็ต้องบอกว่าแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ Fotopro X-go HR Pro นะฮะไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั้ง 3 ขานะครับ แล้วก็เรียกว่า tripod หรือว่า monopod นะฮะขาเดี่ยวก็ใช้ได้นะครับ หัว ball head ที่ค่อนข้างปรับได้อิสระ ปรับแนวตั้งและปรับแนวนอนได้นะครับ และที่สำคัญสามารถผลักหัวออกมา และสามารถถ่ายเป็นแนวนอนนะครับ หรือว่าถ่ายเป็น top view เอาไว้ถ่ายสินค้าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานภาพนิ่งหรืองานวิดีโอนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานทั้งขาตั้งกล้อง แล้วก็ไม้กันสั่นที่ผมมีนะฮะก็ต้องบอกว่ามันทำงานได้ง่ายแล้วก็ครบครันสำหรับผมเลยนะฮะหรือใครที่กำลังทำงานแบบนี้นะฮะคล้ายๆผมเนี่ยอยากได้ขาตั้งกล้องสักหนึ่งรุ่นแบบนี้เอาไปใช้งานคล้ายๆกันเนี่ยก็สามารถเอาไปใช้งานได้นะครับ ก็ต้องบอกว่า Fotopro เนี่ยสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าใกล้บ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Big Camera Zoom Camera นะครับ ร้านกล้องชั้นนำที่อยู่ในห้างสามารถเข้าไปซื้อได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ประทับใจแล้วก็ส่วนตัวใช้งานเองนะครับ ก็อยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะฮะได้เข้าใจแล้วก็รู้จักกับขาตั้งกล้องรุ่นนี้นะครับ ส่วนใครอยากให้ผมทำเรื่องไหนนะฮะหรือสงสัยเรื่องอะไรนะฮะสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือถ้าสิ่งใดที่ผมทำตกหล่นไปก็ พิมพ์ไว้ได้นะครับ ผมจะน้อมรับและยินดีปรับปรุงทุกประการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปหน้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็สามารถพิมพ์มาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ